หนาวบ่หนาวซื่อๆเด้ เสือกฝนตกด้วย โอ้ย ลุกปานพระซื้อหวีแล้ว จ่างป่างละฟ้าแจ้งจ่างป่าง นอนก็ซ่างเจ้าบ่นอนก็ซ่าง เสียงยางยังเฝ้าตัวเจ้าก็ไหล เสื้อผ้าคอลเลกชันใหม่ออกมาแล้วพี่น้อง ผู้ใดมีหมากกระตางก็มาซื้อเอา สาวตุ้มกำลังสิไปเฮ็ดเวียก ฝนสิตกฟ้าสิฮ้องก็พายของแล่นหลบแหละ ลุกขึ้นยามมื้อเช้าก็จกข้าวใส่ติ๊บ หยิบเส้นใส่แอว ไปแหละ ต้องตอต้องต่อย โอ้ย ห่ามึง กูว่ามันผี เมื่อรักกันก็ชื่น เมื่อรักคืนก็ช้ำ พรทิพาสาวโคราชเลิฟหนึ่งจ้า สวัสดีติดด่านว่าซั่น โอ้ มีฮอดด่านติ ลืมไปแล้วเด้ด่าน พรทิพาคนสวย ให้อวยตามาทางพี้ โอ้ นก นกตกใจสาวตุ้ม สาวตุ้มก็ตกใจนก ห่าขวามึง โอ้ย ตื่นมาทัน ผัวสะกิดได้นี่แม่นบ่ ผัวสะกิดช่วงซ้ำเช้า เฮ็ดให้เขาให้มันแล้วซะก่อน ให้เขาน้ำแตกน้ำแตนซะก่อนจั่งมาโส เขาบ่ถึงสวรรค์เขาสิเบิ้ลรอบสองเด้ <laughs> แฮงมักบ่ เบิ้ลโลดกูแฮงมักบ่ โอ้ย คือมีตังบ่นี่แท้วะ ฝนมันตกเนาะพี่น้อง สาวตุ้มก็สิมานั่งตังนี่บ่หลาย ฝนตกไหมยายกลมไหม สาวตุ้มไหมสิไปเฮ็ดเวียก มื้อนี้ฝนตกห่ำ ใส่อยู่เสื้อใน แต่ว่าใส่แบบบ่มีเหล็ก ใส่เสื้อในลักษณะสปอร์ทีฟนะ โอ้ยเหล็กมัน พังมันแทงเนาะมันเจ็บเนาะ บ่ใส่หัวมันล่ะ ตื่นมาก็ <laughs> โอ้ยตื่นมาไห้สาวตุ้มก็บ่อาจ ก็บ่หารเฮ็ดละเนาะ ตื่นมาไห้ก็เห็นแต่เด็กน้อยเท่านั้นแหล้ว จักไห้เฮ็ดหยัง ลุกขึ้นมานั่งเจ้าโคแล้วไห้งากๆเด็กน้อย ผู้ใหญ่ตื่นได้แล้วก็หัวซั่นตั่ว จกกาแฟมากินจกชามาพร้อมตั่ว อยากกินหยังก็เลือก สิดื่มชาหรือกาแฟ กินแล้วแล้วงอกพุ่นงอกพี่ป้าเฒ่าเข้าห้องอีก <laughs> โอ้ยฝนตกยายกลมเอ้ย มันเป็นตาหน่าย เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้มันสิบ่เมียก ฝนตกตกแนวนี้ก็นอนกอดกันแหละ กอดไปกอดมาก็งานงอกเด้ บ่มีไผเด้นำหนทางบ่ติล่ะมันสิว่าเว้าเป็น มิดปานแก้วตายมีแต่เสียงกาฮ้องออดออยแมงจีนูน ไปหม้องเก่านี่ละอย่าสะฟ้าวเปิดฟ้าวเบื่อเด้อ เพราะว่ามันบ่มีหม้องไปเด้ มีคนว่าอย่าเพิ่งเบื่อนะว่าซั่น โอ้ยจักสิบ่ให้เบื่อจั่งใดเนาะ ไปแต่หม้องเก่า เว้าแต่หม้องเก่า ถ่ายรูปว่าซั่นก็ ปานกันกับงูรวย สาวตุ้มก็บ่เบิ่งแหล้วเปิดถิ้มไว้เจ้าสิเว้าหยังเจ้าก็เว้าไปสาวตุ้มก็ฟัง พู้นฟังจบแล้วพู้นจั่งมาคอมเมนต์ แนมจอบ่ได้มันลายตา กอดจั่งใดตื่นมาเฝ้าพี่ตัว <laughs> โอ้ยอย่าสะปานพุ่นเถาะเว้ยอย่าสะมาโทษกันเถาะเว้ย ตื่นมาเฝ้าให้หยังบ่หาไปย้อนหลังก็ได้ แต่ว่าคันมาฟังเว้าสดมันก็ได้โต้ตอบคำถาม มีความสงสัยก็ถามได้ตอบเอานะ คันมาฟังตอนเว้าจบแล้วมันก็ได้แต่คอมเมนต์ เสียงห่อข้าวได้ดังห่อข้าวกับพวงกุญแจ มันถูก ดวงตา15โอ้มีดวงตา15บ่ได้ออนซอนว่อนนำหน้าเด้เอาแต่มันสิมีบ่มีนะเว้าไปตามสไตล์สาวตุ้มนี่ล่ะ งวกมายายกลมล่ะ ทักมาแล้วว่า20โอ้15ว่าซั่นแงกเบิ่งแล้วแม่น20โอ้ยขอบคุณ20ดวงตาพร้อมกับยายกลมพรทิพาสาวโคราชเด้อ สาวตุ้มนั่นเปรียบดัง หอยขัว ขัวหอยไปหอยมาผัดว่ามาเหม็นแท้ หอยมันตายเบิดแล้ว แม่นบ่ เฮาก็เกี่ยวข้าว เหลียวเบิ่งนั่งเศร้าเหงาผัดแม่น หอยน้อง ส่งกลิ่นเหม็น <laughs> โอ้ยเนาะ อิหยังล่ะ เขียนอิหยังไว้นี่ว่า Pour la raison de sécurité, la terrasse est fermée soit 22 heures. Merci pour votre compréhension ว่าซั่น โอ้ สำหรับเพื่อความปลอดภัยของคุณ อันปกติปองเอี่ยมนี่สิอัดตอน 4 ทุ่มเด้อว่าซั่น ขอให้เข้าใจด้วยว่าซั่น โอ้ ตอนนี้เพิ่นไขออกแล้ว วังหนึ่งหันว่า 4 ทุ่มบ่ไขให้กายเข้ามาเด้อว่าซั่น อิหยังวะติ พวกสูบฝิ่นกินซ่า พวกขี้เหล้าเมายา พวกมาจากต่างชาติต่างภาษาเนาะ มาออกันอยู่นี่คือปลาสิลงลีพี่น้องเอ้ย แก้ไขปัญหาไว้ล่วงหน้า ก็เลยอัดป่องเอี่ยมลัดทาง ซั่นดอกว่า <laughs> อิ๊ว นะคะ พี่อ้ายน้องเมียไหว้จ้าว่าซั่น โอ้ พี่อ้ายมาเตี่ย ใช่ล่ะ ใช่ล่ะ ย้อนหลังบ่คักว่าซั่น เออ แม่นอยู่ ย้อนหลังบ่คัก เอาสดๆ นี่ หื้อสินใส่เลย สาวตุ้มคนสวยแวะมาให้แรงใจเด้อ คิดฮอดหลายเด้อว่าซั่น โอ้ย ป๋าจันเราไปไกลแล้ว ป๋าจันตกไกลแล้ว สวัสดีค่ะป๋าจันเด้อ ขอบคุณหลายๆ ที่คิดฮอดแล้วก็เข้ามาให้แรงใจสาวตุ้มเนาะ เพราะว่าป๋าจันนี่เปิดหมอลำเต้นโชว์นี่ โอ้ย มีคนเบิ่งเป็น 60,000 70,000 มันบ่ผิดกฎหมายเขาติวะป๋าจัน สาวตุ้มก็มามุมเก่าหม่องเก่านี่ล่ะ จักสิไปไสเนาะ อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อว่าเด้ <laughs> ออดอ้อนไว้ ออยอ่อน อ้ายเข้าฮู้ อย่าสะไปหลงหนูปากแดงทางพุ้น <laughs> ให้แยงแน่คนใกล้ หัวใจวอยวอน ฮักป๋าจันห้อมสิตายแล้ว ก็บ่เว้าจั่งใด <laughs> ยิ้วนะคะ พรทิพาว่า 16 ว่าซั่น โอ้ย 26 หลุดลงมาเป็น 16 แล้ว หายไปแล้ว 10 ตัว ไปซักกะซ่างหัวปอดมันเถาะนะคะ ป๋าจันสวัสดีจากสาวพรทิพา สาวโคราชเนาะ ตาชุยสาวตุ้ม สาวตุ้มดีครับ ว่าซั่น ไผเนาะเป็นตาชุยบาดนี้เนาะ ผู้ใดล่ะเป็นตาชุย ว่าสู่ฟังดูยายกลม ป๊าด ฝนตกแม่ สาวตุ้มมาคันโย่หน่อยมาแม่ มันก็บ่ห่มฮอดดากและ ดากว่ามันกะโบม สร้างหวนเถอะเนาะ ว่าแต่มันปิดหน้า มื้อนี้ทาหน้าทาตามาอย่างสวยงาม เขาว่าทีมฟุตบอลเรอัลมาดริดสิมาโรงแรมที่สาวตุ้มทำงานอยู่นี่ว่าซั่น สิมากินข้าวเพลว่าซั่น สาวตุ้มก็เลยทาลิปสติกอย่างสวยสดงดงามเด้พี่น้อง เฮ็ดผมด้วย ทาตาพึบๆ เด้ บ่มักดอกนักฟุตบอล เพราะว่ามีข้อกฎหมายหลาย เสียวสตาฟโค้ชมันพุ้น ตาสุยแม่นผู้ใดน้อเจ้านี่ ว่าจั่งใดก็ไปคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเด้อ สาวตุ้มบ่ฮู้จักเจ้าเด้ พี่อ้าย พี่อ้าย น้องเมียไหว้จ้า ว่าซั่น น้องเมีย น้อง โอ้ สิ ตาสุยนี่ โอ้ เปลี่ยนชื่อมาใหม่เรื่อยเนาะ สะเดานี่เนาะ นะคะ สวัสดีสะเดาเด้อ สาวไทยยายยุพินหัวใจประคับประคองมาโลดเนาะ มาฮอดก็บ่ปากบ่ติง ส่งสติกเกอร์โลดเนาะ จะแม่นบ่เว้า ตาสุยป๋าจันสวัสดีครับ ว่าซั่นละว่านะคะ สาวไทย อัน FC ยายยุพินประกาศหัวใจประคับประคองมา พรทิพาก็หัวแต่หัวแตนนะคะ หัวใจประคับประคองมาอีกแล้ว แต่แม่นบ่ปากบ่เว้าเนาะเจ้านี่ แต่ว่าฮอดยามเด้านี่ โอ้ย ซอยถี่ถี่ แต่สะไปซอยถี่ ซอยห่างๆ โยกซ่าๆ เขาสิแล้วหนีจาก ลักษณะของมันนั่น คันเจ้าอยากหึงๆ นั่น คันอยากแล้วอยากทวนก็ซอยไปโลดนะ คันอยากแซ่บอยากนัวแล้วก็สิซอยถี่ๆ โยกซ้ายโยกขวา แซะหน้าแซะหลัง แนวใดมันสิแซะตะลิ่ง แนวใดมันสิแซ่บสินัวเฮ็ดเอา อยู่เทิงๆ นั่น แนะนำ เพราะว่าคันอยู่ทางลุ่มนั่นเขาแซะอย่างเดียว เขาซอยถี่แล้วเขาเสร็จแล้วเขาไป เจ้าสิอยู่เทิงสวรรค์ชั้นที่ 7 ก็บ่ทันลงจากปล่องเด้ <laughs> นะคะ พรทิพาบอกว่าพี่ยุพินสวัสดีค่ะ ว่าซั่นนะคะ ตาสุยว่าสาวไทย ย่ายุพินสวัสดีครับ ว่าซั่นนะคะ อันย่ายุพินว่าสวัสดีค่ะ สาวตุ้มและทุกๆ คนนะคะ ว่าซั่น ยกมือเจ้าก่อนะคะ พรทิพาเพิ่นก็ว่ามุมสวย ว่าซั่น เออ จักสวยบ่สวยล่ะ มามุมนี่ละ ลงไปพุ้น มันบ่ไปจ้ะ ฝนตก โอ้ มื้อนี้มีตลาดนัดบัดใดอะ ตลาดนัดขายของเก่า มันสิได้ขายบ่ ฟาดว่าฝนตก คนสิออกมาย่างบ่ อยู่บ้านก็ได้เวียกอยู่เด้เนาะนะคะ สาวไทยเพิ่นว่าสวัสดีค่ะ คุณพรทิวา ว่าซั่น พรทิพา ชื่อเพิ่นบ่พรทิวาเด้นะคะ สาวไทยเพิ่นว่าย่ายุพินตาฉุยสวัสดีค่ะ ว่าซั่น สาวไทย โอ้ สาวไทย FC ย่ายุพินว่าตาฉุยสวัสดี ตาฉุยเพิ่นว่ามุมสวยสาวตุ้ม ว่าซั่น เอ้ย มันสิสวยส่ำน้องง้างขาบ่น้อ <laughs> ยามน้องง้างขานี่ว่าแม่น โอ้ย ไส้ย่อยพุ้นเด้ <laughs> นั่น สาวตุ้ม ขอตัวเด้อ อยู่นำบ่นาน พาอาจารย์มางานขาวดำ โอ้ย ขอบคุณหลายๆ ป๋าจัน ส่ำนี้ก็เป็นบุญเป็นคุณแล้ว คนยศใหญ่ไฟสูงย่างมาเหยียบท่งหญ้าชาวนาจั่งสาวตุ้ม ขอให้ปังปังพุ้นยิ่งกว่าป๋าจันแล้ว <laughs> สาธุก็ได้ <laughs> นะคะ อ้อ มาดามกลมคือได้ประแจวะนะคะ มาดามกลมก็มาเด้นี่ สวัสดีมาดามกลมฝรั่งเศส กลม in French นี่นะคะ มีแฮงบ่มีแฮงแล้วว่าซั่น <laughs> ห่วย ภาษาใส่แข้วเทียมซื่อๆ ฮากแข้วเทียมซื่อก็สิบ่มีแฮง จั่งใดจั่งว่าจั่งซั้น กินข้าวกินน้ำตัวนอนพักผ่อน เขาก็ออกมาจากอันห้องใส่แข้ว จั่งใดจั่งมาย่างเว้า คอแห้งคอผง ก็เซามีแฮงซะก่อนตั๊ว ให้มันเซา เจ้าของร่างกายโอเค ซิกาเรตจั่งมาโซ สิมาเว้าหยังสู่เขาฟังก็จั่งมาเว้า อาการบ่จำเป็นต้องเอาอาการสะงอกสะแงกตอนนั้นมาให้เขาเบิ่งก็ได้ พู้น เซาพู้น เซาคอแห้ง เซาคอผง เซากินข้าวกินน้ำได้พู้น จั่งว่า โอ้ย ไปใส่แข้วเทียมแข้วปลอมมาเด้อ มันละเป็นอาการจั่งซี้เด้อพี่น้อง ผู้ใดสิไปเตรียมตัวไว้จั่งว่าดี ไปจั่งซั้นตั๊ว รถมาเว้าย่างแจ๊ะๆ เอาผ้าปิดหน้าปิดตาบ่ให้ไผเห็นคางทูมเนาะ เลิฟหกจากพี่ตุ้มว่าซั่น ขอบคุณเลิฟหกเด้อยายอันยายกลม สาวไทยหัวแตหัวแตนนะคะ ยายกลมพักว่า พี่ยุพินดีจ้า ว่าซั่น น้องสาว โอ้ สาวไทย สาวตุ้มกะตาลายเนาะ คือจั่งบ่ได้เป๊กเมื่อคืน อันน้องมาดามสวัสดี ว่าซั่น พรทิพาเพิ่นก็หัวใจ อันมีปีกมานะคะ อันคู่เพิ่นอยู่ไสละ หัวใจมีปีกผู้ส่งกลับ คือบ่ทันได้เข้ามาเลย ไปเอิ้นกันมาติล่ะ มา มา น้องเมียกลมอยากกินต้มปลาบูแม่ แม่จ้า โอ้ย ปลาบูพี่อ้าย พี่อ้ายจั่งใด๋จะมาหัวหมอแท้ เบิ่งปลาบู่น้องแล้วว่าอยากกินต้มปลาบู่ว่านี่แหมเว้ยเนาะพี่อ้ายพี่อ้ายสวัสดีจ้าว่าซั่นยายกลมเพิ่นว่านะคะสาวไทยเพิ่นก็ว่าป๋าจันเลาเปิดอาลาดแล้ว อันป๋าจันน่ะเลาอยู่นำเราบ่เหิงดอกเลาไปเด่นไปดังก็ช่างเขาเถอะนะพรทิพาเพิ่นว่าซดร้อนๆเนาะพี่อ้ายโอ๊ยซดร้อนๆแล้วเมื่อวานสาวตุ้มต้มสปาเกตตีบาดนี้เอาเส้นสปาเกตตีไปส่วนใส่อันซอสสปาเกตตีบาดนี้ก็ว่าแม่นเป่าอยู่ เอาใส่ปากบาดโอ๊ยเพดานลวกเบิดเอาโลดเดี๋ยวนี้3มื้อแล้วบ่ทันเซาอยู่ แต่ว่าฮอมแล้วล่ะฮอมสิเซาแน่แล้วล่ะเจ็บแล้วล่ะบัดนี้วันอังคารสาวตุ้มก็สิไปใส่แขวคือกันนะคะ บู๊ปลาบูพี่อ้ายว่าซั่นเออปลาบูพี่อ้ายซั่นเพิ่นเห็นนั่นของน้องแม่นหยังพี่อ้ายว่าซั่นน้องเมียว่าบูว่าซั่นเพิ่นเห็นของน้องเมียบู๊ยมาใหญ่แท้นะแต่ว่าเพิ่นว่าบูว่าซั่นน้องเมียเพิ่นว่าอิหยังพี่อ้ายว่าซั่นปลาบูว่าซั่นเป็นที่มาของปลาบูพี่อ้ายนะคะเมื่อวานนี้มีคนมารอน้องมาดามว่าซั่นเอ้ยเขามี FC มือปืน เขามาล่อกัน เขาไปไสเขาก็ห่อหอยว่าเป็นพวงไข่พุ่นตัวนะคะสาวไทยหัวใจพลังหัวใจประคับประคองมานะคะ มาดามกลมเพิ่นว่าอ้ายข่อยก็ได้ตลอดเด้ปะแจว่าซั่นเอาติเอาข่อยก็ได้โอ้บ่ได้ไขออกเลยติแอดมินตัวจริงเนาะโอ๊ยขอบคุณเด้อยายกลมดูแลหน้าฮ้านเด้อผู้ใดมั่วซั่วค้อนฟาดหัวมันโลด <laughs> ส่วนหลายช่องสาวตุ้มบ่ค่อยมีไผมามั่วซั่วดอกมีก็สิมีอยู่ผู้หนึ่งสองคนถูกตอกไปมื้อนั้นบ่เห็นอวยหน้ามาอีกเลยสิแม่นลาบทันได้เซาเจ็บอั่นขาแล้วบางสาวตุ้มเอาค้อนตอกขาเลานะคะ อันหัวใจประคับประคองจากพรที่พาสาวโคราชเนาะยายยุพินกับหัวแต่หัวแตนแม่นตัวยายยุพินเจ้าจะมาเว้าทำไมตอนเจ้ากำลังเจ็บปวด สาวตุ้มอ่านข้อความเจ้าเนาะว่าเจ็บปวดว่าโอ๊ยกิ๊กตายเจ็บปวด มันก็บ่ทันเซาแล้วเนาะเพราะว่าความเจ็บปวดทางหัวใจนี่มันเจ็บปวดยิ่งกว่าค้อนตอกเล็บเนาะสาวตุ้มก็ว่าแม่นยายยุพินคิดฮอดสู้ฮักบ่ว่าซั่นหนาวๆจั่งซี้อยากระเริงรักบ่ว่าซั่นฟังไปฟังมาเนาะไปใส่เขียวปลอมสาวตุ้มก็เลยว่าโอ๊ยเซามีแรงรักษาตนรักษาตัวซะก่อนจั่งมาโสสู่เขาฟังว่าซั่นตาซุยเพิ่นว่าแม่นๆจับยกซดร้อนๆแซ่บคักน้องเมียโอ๊ยเนาะเจ้าก็ได้นะคะพรทิพาหัวแต่หัวแตนนะคะพี่นางบัวหลวงสวัสดีค่ะสาวตุ้มเพิ่นว่าสวัสดีพี่นางบัวหลวงเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวตุ้มบ้านตะแย่เนาะพี่นางบัวหลวงเพิ่นว่ามาดามกลมคนงามว่าซั่นตาสุยว่าบัวหลวงดีครับว่าซั่นนะคะอยู่ไสจ้าพี่ยุพินว่าซั่นยายกลมเพิ่นถามเนาะอันสาวไทยอันยกมือเจ้าก่อพี่นางบัวหลวงก็ได้เอื้อยบัวหลวงสวัสดีจ้าจากมาดามกลมฝรั่งเศสนะคะอันพี่นางบัวหลวงเพิ่นก็สวัสดีจ้าตาฉุยด้วยนะคะพรทิพาก็สวัสดีจ้าเอื้อยว่าซั่นนะคะ ออกเรือจ้าพี่อ้ายเอ้าออกเรือจ้าพี่อ้ายว่าซั่นพรทิพาว่า เอาเรือออกจ้าพี่อ้ายว่าซั่นโอ้สิเอาเหี้ยออกเหี้ยเป็นแม่นเหี้ยพายได้บัดนี้เหี้ยพายแคบๆนะอยู่ขอบเหี้ยทางพุ่นกับอยู่ขอบเหี้ยทางพี่แต่ว่ายื้อมาจกเขานี่ระวังเหี้ยน้องลมเด้อกลางวังยังสิได้เอิ้นใส่เด้ <laughs> พรทิพาน่ะ พี่นางบัวหลวงว่า อันมาหัวเอื้อย <laughs> โอ้ยเนาะนะคะ มา มาเตรียมเฮือเสร็จแล้วน้องเมียว่าซั่น โอ้ย ไปโลดเจ้าสองคน ใส่สิน ใส่สินเด้อตาสุยว่าซั่น ใส่สินเด้อน้องเมีย เออ ใส่สินก็บ่ต้องใส่ส่งในเนาะ หีจั่งออก มันจั่งเห็นคัก เฮือฮั่วบ่จ้าพี่อ้ายว่าซั่น เฮือฮั่วก็เอา อัน อิหยังเกาะ คั่งอัดไว้ ฮูอุดไว้ อย่าเอาผ้าไปอุดเด้ คันเฮือเข้าไปในหล่มกลางวังยังสิได้เอิ้นใส่หน้าละหน้าอายหน้าเด้ ได้กันในน้ำเด้ <laughs> เคยแล้วบ่ เอากันในน้ำ เอ้ย หรูลวงแต่เด้ในน้ำ น้ำมันพาเข้าเนาะ ยอกแล้วว่าแม่นปลาอันแกงหางแม่วืดๆ อยู่ <laughs> นะคะ ยายกลมกับหัวแตหัวแตเนาะ พรทิพาด้วยเช่นกัน โอ้ย มักหัวเนาะ สาวตุ้มนี่ก็บ่ได้มาขายขำเด้ ก็ว่าแม่นเจ้าของมันเป็นคนตลก แต่มาส่องกระจกมันก็งามอยู่ดี โอ้ย อ้ายเจ้าคือย่างเซ บาดมาพ้อสาวตุ้มสิขาเป๋พุ้นเด้ โอ้โห โอละนาย พุ้นเด้อ สร้างขี้มูกกันเด้อพี่น้อง บ่ไปนำเด้อ ข้อยย้านน้ำ ว่าซั่น โอ้ พี่นางบัวหลวงย้านน้ำแก โอ้ย นั่งถ่าเขาอยู่ฮิมพุ้นก็ได้ดอก แต่ว่าบัดถ้าเขาเบิ่งปลาบูกันนะ เจ้าสิเห็นนำเขาบ่ล่ะ พี่นางบัวหลวง <laughs> โอ้ยเนาะ สาวตุ้มก็ออกมาก่อนเวลาตามภาษาไก่เอ้ยนี่แหละพี่น้อง เพราะว่าสิมาทำงานเนาะ เส้นเดียวเหมือนเดิม รถเมล์มันบ่มียามมันมาก็สิไปสวย ก็เลยออกมาก่อนครึ่งชั่วโมง มาแล้วก็มาไลฟ์สู่พี่น้องฟังนี่ล่ะ นิดๆ หน่อยๆ บ่ได้ไปยามไผเด้อ ช่วงนี้แจ้งข่าวบอกประกาศไว้ก่อน เพราะว่าสาวตุ้มมีเวียกหลาย มื้อนี้ก็สิรับภาระหนัก รับอันอิหยังก็เขาเอิ้น รับงานหนักอยู่เด้ เพราะว่าอันทีมเรอัลมาดริดตัวจริงมาเบิดซุคน ทีมสตาฟขอกสตาฟโค้ชอันนั้นอันนี้ สาวตุ้มสิได้เบิ่งแยงเขาเจ้าเนาะ แขกมาบ้านมาซองเนาะ อันหัวหน้าแม่บ้าน อันเจ้านายโรง เจ้าของโรงแรมเพิ่นว่า เบิ่งแยงเขาเด้อสู ว่าซั่น โอ้ย กูอยากเบิ่งฮอดมึงบ่นอนพู้นแหล้ว ว่าซั่นดอก <laughs> อิ๊ว นะคะ ใช่ล่ะ วางใดล่ะ สาวตุ้มเจ้าก็เว้าคักเนาะ โอ้ย เว้าบ่คักสิเว้าเฮ็ดหยัง เว้าอื้อเอื้อ เว้าคึมๆ เครือๆ เว้าลมออกปาก คันเว้าบ่คักบ่แม่นสาวตุ้มต่อ คัน สส นี่ก็ สส ปากกล้านะ คันละนายกรัฐมนตรีบ่แม่นแต่เป่าเห่าวงๆ เด้ โอ้ย จัดการเลยนะคะ อ้ายเจ้าไปล้างคอกหมูมาดาม ว่าซั่น โอ้ มาเก่งแท้ ล้างคอกหมู เออ ได้เวียก เฮ้ย ทันพี่อ้ายอีกแล้วสาวตุ้ม ว่าซั่น เอ้า เนาะ มันไผมันสิมาเก่งส่ำสาวตุ้ม ความเว้าความจา ความแล่นนำก้นคน ไว้สิมาสอกหลีกข่อยบ่ได้ดอก ข่อยฟาดดะ เว้นแต่ว่าข่อยจะจัดการหรือไม่เท่านั้นละ ข่อยบ่ทันได้ไป เว้าอยู่นี่ก็บ่ทันได้เว้าจนจบเนาะ บ่ทันได้ไปยามเยี่ยมผู้ใดเด้อ เวียกสาวตุ้มหนาหนา มันคักอ้ายข่อยว่าซั่น บ่มันเด้ ลาวสิเอาพร้าฟันเอาเด้ พี่นางบัวหลวงแม่นบ่ แต่เก่าอั่นขุดอั่นหายาฮากไม้ก็เห็นแต่พี่นางบัวหลวงตั๊วถือกระสอบ ลาวสิเฮ็ดหยัง มีตั้งแต่ถ่ายรูปเอาเท่านั้นตั๊ว สาวตุ้มยังว่า ห้วย มาใส่แรงงานเมียคักแท้เพิ่นนี่วะ <laughs> ว่าสิบ่เว้าแล้วล่ะเว้าซะเถาะ ยายยุพินหัวใจประคับประคองมานะคะโอ้ยอากาศมื้อนี้เป็นตานอนกอดกันนะกอดกอดไปกอดมา งานก็งอกเด้ งอกเทื่อหนึ่งบ่แล้วเทื่อสองพุ่นโอ้ยสิค่ำสิบ่จืนเบิดหวะ เอาพัดลมมาเป่าแล้วเนาะนะคะแปดจ้าพี่ตุ้มมาสั่นเออมันไปตายไสเบิดแล้ววังหนึ่งหันมันกากซากอยู่นี่20คน บ่เอากาแฟมาตอนมันหนีเบิดเลยบ่ความซุ่มตา ผีตาเสือตาสางเอาแต่แม่นสิไปไสเถาะ สาวตุ้มบ่ได้ซีเรียส <laughs> เนาะ แต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโก แต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกสิบ่ฮูดปะโทมาคักแท้น้ออาย สาวปะไทยสาวซาว่าซั่นเออ สาวปะไทยสาวซา มีแต่ซุ่มผีบ้าแล่นนำ <laughs> อีมื้อนี่ละสิ มื้อนี่ละเข้าป่าละบ่เอื้อยว่าซั่นโอ้ยายกลมถามว่ามื้อนี้เข้าป่าละบ่เอื้อยว่าซั่นสาวปะไทยสาวซา สาวปะไทยประกาศหัวใจประคับประคองมาสวัสดีจ้าเอื้อยว่าซั่นสาวปะไทยเพิ่นว่า เต้นดอเต้นดองยายกลมก็ได้ไปมาแล้วน้องว่าซั่นโอ้ย <laughs> ยายกลมสาวปะไทยหัวแตหัวแตนฟังเด้อฟังเด้อว่าตาสุยสาว สาวซาแบบใดน้อบัวหลวงเอาสาวซานี่ก็ซาทางดีหรือทางร้าย คันสาวซาบ้านเฮาก็ว่าสาวซาก็คือสาวงามสาวซาสาวลือค่าดองคือสิแพงน้อว่าซั่นแท้ๆไปให้เขาตอกอยู่อั่น โพนบักอันเกียแล้ว <laughs> ยืนกำแพงเฮ็ดนี่เอ้ยเนาะสาวซาฮิ้วๆไผล่ะผีบ้าว่าซั่นเอ้ยจักแล้ว จักแล้วไผล่ะผีบ้าก็จักแล้ว <laughs> มันสิไปว่าเขาบ้าเขาสิฟ้องเอานะ คันสาวซาสาวลือมันก็คือสาวงาม สาวซาประจำหมู่บ้านเนาะคันว่าคันสาวซาสมัยนี้ก็ตีได้หลายแบบเพราะว่าซุมื้อนี้ก็ตีความเว้าความจา อันสาวพันธิพาเพิ่นก็หัวแต่หัวแต่เนาะคำเว้าคำจาบ้านเฮาซุมื้อนี้ก็ว่าคือจั่งว่าคันว่าน้อยใจนี่ก็ใช้คำว่าน้อยติ คันว่า อิหยังก็โอ๊ยคำย่อคำประโยคอันนั้นอันนี้สาวตุ้มก็บ่ค่อยใช้ดอกเว้าก็เว้ามาอยู่ฝรั่งมาอยู่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ <coughs> 32 ปี 33 ปีสิเข้า เว้าก็เว้า สาวตุ้มนี่บ่เอาศัพท์แสลงศัพท์แสลงใช้อยู่แต่ว่าขับปีนศัพท์ปีนท้องนี่บ่เอามาใช้นำเขา ตอนนี้เพิ่นก็ชวนลูกไปล้างคอกหมูว่าซั่นเออเลาดูให้รางวัลเลาเด้อเด้อมื้อแลงคนขยันเนาะเอื้อยว่าซั่นเออ ชวนลูกไปล้างคอกหมูให้รางวัลเลาเด้อเด้อมื้อแลงพี่นางบัวหลวง บาดนี้ก็ อิหยัง เพิ่นก็ใช้ศัพท์แสลงเพิ่นก็เว้านั่นว่านี่สาวตุ้มมาอยู่เมืองนอก33 ปีสิเข้านี่ล่ะ สาวตุ้มบ่ใช้ภาษาฝรั่งเศสหรือภาษาอังกฤษสับกับภาษาไทย กับภาษาอีสานเนี่ย คันเว้าภาษาใดก็ภาษานั้นนะ บ่มีความพยายามสิบิดเบือนว่า โอ้ย เว้า โน่ อิหยังจั่งซี้นะ บ่มีลิดแลดออกมาดอกน้อย แบบนี้ต้องได้รางวัล จั่งว่าสามใบเถาพะนะว่าซั่น อันบ่ต้อง อิหยังเกาะ บ่เว้าภาษาอังกฤษคำ ภาษาไทยคำนะ ภาษาอีสานนี่ก็เว้าแต่นำแต่เฮานี่ล่ะ คันไปทำงานก็ภาษาฝรั่งเศส ภาษาอังกฤษแม่นบ่ล่ะ นำลูกนี่ก็ภาษาไทยแหน่ ภาษาฝรั่งเศสแหน่ ภาษาอังกฤษแหน่ บาดนี้คันออกอากาศแบบนี้ สาวตุ้มก็สิเว้าภาษาอีสานปกๆ นี่ล่ะพี่น้อง อันบ่ว่า อัน เอ้ย อิหยังเกาะ คอมเมนต์ สาวตุ้มก็บ่ว่าอันเม้นเด้ สาวตุ้มก็สิใช้คำว่าคอมเมนต์ ใช้ความเต็มนะ สาวซางามติเอื้อย แม่น คันว่าสาวซานี่ก็คือซาทางงาม ทางดี ทางจบ ทางเป็นผู้หญิงเพียบพร้อม ไผก็อยากได้เฮ็ดเมียเนาะ เพียงแต่ว่าสาวซาคนนั้น คันเคี้ยวนี่ก็ไปให้เขาตอก ตอกนำหลังเล้าบ่แล้ว ก็ไปพุ้นโพนบักเขือ <laughs> ผู้บ่าวก็สิไปจอบเธอเนาะ ยามเธอไปหดผักอยู่สวน ยามเธอไปเอาหญ้า ยามเธอไปเอาเฟือง ยามเธอไปเอาฟืน ยามเธอตำหูก ผู้บ่าวก็สิมานั่งเฝ้าเธอเนาะ เวียนออกเวียนเข้าแล้ว ผู้บ่าวผู้ใดอยากได้สาวซา <coughs> มาเฮ็ดเมีย เอาไปแล้วบ่ถืกกันกับย่าก็เป็นแม่ฮ้างบัดนี้ หลังจากเป็นแม่ฮ้างแล้วบัดนี้ก็ซาไปในทางที่เสียหายเด้ ง่ายขึ้นจั่งซี้นะ เป็นผู้หญิงร่าน เป็นผู้หญิงจัดจ้าน เป็นผู้หญิงใครอยากได้ก็เข้ามาสินะ <laughs> สาวซาต้องงามและเคี้ยวติ สาวซานี่งาม ส่วนความเคี้ยวนี่หลังจากได้ผัวผู้ที่หนึ่งแล้วพุ้นละ เคยชินพุ้นละจั่งสิเคี้ยว ความคันจั่งสิออก ตอนแรกก็เป็นผู้หญิงเพียบพร้อม นั่งพับเพียบ ตีนสิ้นเอา นั่งบ่สั่นหัวเข่า กินข้าวเว้าม่วนนะ อยู่เมาะๆ แมะๆ นำเฮือนนำซาน หลังจากถืกแทงแล้วนี่ก็สิอาการคันแหน่จักหน่อยเนาะ เห็นผู้ใดพอใจก็เล็งใส่เลยลาวแหละ แต่กี้ก็นั่งท่าให้อ้ายมาต้อนแหละ พอแต่ได้ถืกแล้วนี่ บ่ท่าอ้ายเลยนะ ย่างใส่บึดๆ สิเอาไหมล่ะพี่ พุ้นแหละ <laughs> โอ้ยเนาะ บ่อยากพากย์ ฟังเอาเด้อพี่อ้าย ฟังเอานะคะ อันอยากพ้อเด้สาวซานี่แหม โอ้ย แถวกุฉินารายณ์กาฬสินธุ์มันมาสิอึดสาวซา ซุมื้อนี้สาวซามันบ่อึดดอก <laughs> มาคันแข้วแท้อยากพ้อ แฮงสู้เขาบ่เดี๋ยวนี้ กินเหล้าขาวเป๊กเดียวเสียเละๆ นำรถแห่รถบ่แห่หมู่นั่น ไปเอาไปหยัง เจ้าสิเอาแฮงสู้เขาไหว ซั่นว่า ซาว่าเฮือนนี่มีลูกเป็นสาว เออ นะคะ พี่นางบัวหลวงเพิ่นว่า พร้อมกันเลยสามคน เอื้อยขี้ร้ายกว่าหมู่ โอ้ย ขี้ร้ายกว่าหมู่ก็ได้ผัวดีกว่าหมู่นั่นละวะ นะคะ ขี้ร้ายบ่ขี้ร้ายบ่เป็นหยังว่าแต่มีหือ ถืกทื่นแล้วอันเด้งใส่ดึงๆ อย่าสะว่าตั้งแต่หมูเด้ง มาพ้อสาวตุ้มเด้งเจ้าสิหนาว สาวตุ้มจะเด้งหรือไม่เท่านั้นล่ะ <laughs> คือสิงามเนาะ สามคนพร้อมกัน โอ้ย ก็สามสาวสามสไตล์ สามใบเถา อยากเด้าผู้ใดก็เลือกเอานะ มักแม่บ้านแม่เรือนก็มาเอาพี่นางบัวหลวง มักหินคันหินเขี้ยวก็ไปเอาผู้เพิ่นเด้าฟ้าปีน คันละจะอยากกินซี้นแล้วมาฮักสาวตุ้ม เพราะว่าสาวตุ้มเป็นคนอวบเนาะ <laughs> มีหินบ่ละเอื้อยว่าซั่น <laughs> เอ้ยเนาะ ก่อนผู้สาวงามอีหลี แต่ก่อนผู้สาวงามอีหลีเด้อ โอ้ยแม่น แต่ก่อนผู้สาวงามอีหลี งามความเว้าความจา งามท่างามทาง งามยามเจ้าเข้าครัวเฮ็ดแนวกินป้อน ห้วย พี่นาง โอ้ พี่น้องเอ้ย โทรทัศน์สาวตุ้มละว่า ถึงเวลาไปทำงานแล้วนะว่าซั่น มาเว้า มาไวแท้ ฮอดก็สิเว้า โอ้ย แม่ย่ามันจำกัดเนาะ ก็สิอ่านอวยนั่นตั๊ว ย่างโง่เมือทางเฮ็ดเวียกพุ้นตั๊ว ย่างโง่เมือทางเฮ็ดเวียก งามธรรมชาติแม่น งามธรรมชาติ งามพ่อแม่สอน ดังโด่งมาแต่เกิด บ่ได้มาเติมเสริมเอาซุมื้อนี้ โอ้ย มางามอยู่ทางนอก บาดลูกก็ออกมา ผู้ฮ้ายจั่งผี งามแบบนี้ก็อย่าไปเอา งามสาบงามสวย แต่ว่าผู้ชายเพิ่นมักเท่าเด้ล่ะ เพิ่นมาหา เพิ่นก็ฮู้อยู่ว่าเพิ่นไปคั้นนมปลอม เพิ่นก็ฮู้อยู่ว่าเมียเพิ่นงามจากสวยด้วยแพทย์ แต่ว่านึ่งข้าวก็บ่เป็นนะ เพราะฉะนั้นนี่ ผู้ใดได้เมียสมัยเก่า สมัยแก่ สมัยโบราณ ดีแล้ว สมัยนี้ เฮ้ย เอามาก็เอามาประดับหัวควาย กำลังม่วน ยายกลมว่า กำลังม่วนก็จักสิเฮ็ดจั่งใดแล้ว เวลาบัดมาไล่ คันบ่ไปบัดนี้เขาสิไล่ออกจากงาน <laughs> นะคะ ต้องไปหาทำมาหากิน สาวตุ้มบ่มีผัวฝรั่ง บ่แม่นผู้หญิงสายฝอ แต่ว่าเป็นผู้หญิงสายโส สิเอาเบิดเกลี้ยง <laughs> ไผอยากได้เฮียงข้างฝันเอาเด้อพี่ สาวตุ้มผู้นี้สิแล้วแล้วก็ไป สาวตุ้มผู้งามเนาะ อุ้ย มื้อนี้แต่งโตมาใส่นักกีฬาทีมฟุตบอล อันเรอัลมาดริดพุ้นได๋พี่นางบัวหลวง แต่ว่าบ่เอานักกีฬา สิเอาสตาฟโค้ช สิเอาผู้ฝึกสอน <laughs> นะคะ จ้ะ จ๊ะเอ๋คนสวยนะ ดามกลมว่า แม่นๆ งามอีหลี โอ้ย อวยซ้ายก็งาม อวยขวาก็งาม ง่าง เจ้าสิตกใจ <laughs> ย่างเข้าในบ้านเว้าแฮงบ่ได้เขาสิดึกไข่ใส่ ขอบคุณพี่นางบัวหลวง ขอบคุณอันอ้ายสะเดา ขอบคุณยายกลมฝรั่งเศส ขอบคุณพรทิพา ขอบคุณ ผู้ใดอีกวะ ผู้ใดก็สร้างหัวมันเถอะเนาะ <laughs> จื่อบ่ได้ปานใดดอกนะคะ คือใหญ่คักเนาะว้ายสาวตุ้มนี่ไม่ได้ใหญ่ไม่ได้ส่งออกนะจ๊ะ ไม่ได้จับสลากมานะจ๊ะตาฉุย สาวตุ้มนี่สวยทั้งข้างนอกและข้างในของก็ใหญ่น่าชม เบิงเบิงหน้าผากน้องเมียสาวตุ้มอะหน้าผาก สวยบ่พี่นางบัวหลวงว่าตาฉุยว่าสั่นเออนะคะ งามตั้งแต่เกิดบอกพี่ตุ้มแม่นงามตั้งแต่เกิดแต่ว่าดังนี่มาเฮ็ดเอา ส่วนอย่างอื่นนี่มาตั้งแต่เกิดอีพ่ออีแม่ให้มาหืมกับพ่อแม่ให้มา นมกับพ่อแม่ให้มา ส่วนหน้าตานี่มาเฮ็ดเอาทางนอกก็คือหูดังอย่างเดียว <laughs> ไปพ้อกันใหม่คลิปหน้าไลฟ์หน้าสำหรับไลฟ์นี้สาวตุ้มก็ขอลาไปแล้วนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ ของแท้เลยแม่นบ่พี่อ้ายอ๋อของแท้สาวตุ้มนี่บ่แท้แต่หูดัง บอกตรงๆเว้าอีหลีเว้าม่วนแม่นเว้าบ่ตั๋วบ่ต้มหลอกพี่อ้ายผู้เดียว <laughs> สวัสดีและขอบคุณทุกคนนะคะพบกันใหม่ไลฟ์หน้าสำหรับไลฟ์นี้สาวตุ้มขอให้ทุกคนมีความสุข บ๊ายบาย Bonne journée ยายกลม Merci beaucoup เด้อนะคะ